เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมตกง่ายอ่ะ
เฮ้ย ได้หนึ่งตัวแล้ว สิบห้าวิเฮ้ย ได้หนึ่งตัวแล้ว สิบวิสุดท้ายแล้วนะสิบวิสุดท้ายฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก้าเฮ้ยเสียก็เปลี่ยนตัวอื่นดิ
ยับเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่
เออ
อ้า
อย่างนี้
จ้าไม่ได้ไม่ได้กองกองต่อครับต่อ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมตกปลาแดมแดมแดมได้ของเล่นมาใหม่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา unbox กันเลย บอกเลยว่าวันนี้นะครับมีผู้เข้าท้าชิงเนี่ยหลายคนมากว้าวเป็นไงเป็นไง มีใครเคยเล่นแบบนี้บ้างอันนี้ใช้ถ่านสามก้อน โอ้โหคุณปลานะฮะเดี๋ยวใส่ให้เต็มไปเลย อันนี้เป็นไม้ตกนะเดี๋ยวลองดูสักอันหนึ่งก่อนนะ เอ้ย เฮ้ย เอา งับสิ นี่อย่างนี้นะนี่คือเราตกมาได้นะฮะตกมาแล้วก็เอามาใส่ไว้กติกาของเรานะฮะก็คือจะให้ตกได้แค่คนละหนึ่งนาทีใครที่ตกได้เยอะที่สุดคนนั้นก็ชนะไปเลยสำหรับเกมนี้แต่ก่อนที่จะไปดูเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเปิดไว้ก่อนนะพร้อมจับเวลานะหนึ่งสองสาม โอ้
อ่า
เออได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้เลย เหลืออีกสิบห้าวิเอ้ยได้หนึ่งตัวแล้ว
สิบวิ
สิบวินะสิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่ง หมดเวลา ได้ตัวเดียว เป็นไงมันยากเหรอมันยากปะ
ยากยากยากมาก
เออน้องมันแบบมันตกยากมากโอเคเดี๋ยวไปดูคนต่อไปเลยคนต่อไปพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนนะ เวลาห้าสี่สามสองเอาเลยเริ่มแล้วนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยมาถึงก็ได้เลยเหรอโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเก่งมาแล้วจะเก่งมาแล้ว จะสามสิบวิแล้วนะเฮ้ยได้สองตัวแล้วว่ะสุดยอดเลย เฮ้ยว่าไง เหลือยี่สิบห้าวิ เฮ้ยสามตัวแล้วเหรอ ไม่ตกเก่งเลยเหรอ ห้าสี่สามสองหนึ่งว้าหมดเวลา เดี๋ยวขอดูหน่อยฮะได้ทั้งหมดกี่ตัว
สาม
สามตัว เอ้ยเป็นไงเป็นไงมันตกยากไหม
ยาก
มันก็ตกยากนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงตาของผมแล้วนะเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะอะไรนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่ขึ้น เอ้ย เออมันไม่ขึ้นอ่ะทุกคน โว้ ไม่ขึ้นอ่ะ หนึ่ง หนึ่งตัวแล้วนะฮะ โว้ว อ่ะ อ่าไม่ได้ เอาไปรู้แล้ว อ่า ตกยาก ตกยากอ่ะเมื่อกี้มีหล่นไปอันหนึ่งอยู่ไหนไปแล้ว โอ้ทุกคนผมตกได้ทั้งหมดสามตัว นี่นะฮะตกได้ทั้งหมดสามตัวหนึ่งนาทีนะ
แกไม่ได้สักตัว
โอเคคนต่อไปนะฮะผู้เข้าท้าชิงนะฮะ เอานะ ห้าสี่สามสองเริ่ม ได้ไหมนะ
อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ถือว่าได้เปล่า
ไม่ได้ดิไม่ได้ต้องให้มันขึ้นมา มันยังไม่งับเลย
อ้าวนี่มันเสียป่ะเนี่ยทำไมไม่งับเลยอ่ะ
ไอ้เสียก็เอาเปลี่ยนตัวอื่นดิเฮ้ย ไม่จะเคลียร์ออกเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เร็วเหลือสามสิบวิ ได้ไหมนะ
มองตามองไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยได้ได้เอามาตัวต่อไปตัวต่อไป อีก หนึ่ง อ่าหมดเวลา
ได้ตัวเดียว
ได้หนึ่งตัวสีฟ้า เล่นยากไหม
อืม
เล่นยากไหม
เล่นเลยเหรอไม่ยากหรอกแต่มันตามันมันฟาง มันมองไม่เห็นมันงับไม่ถูก
โอเคแม่ได้หนึ่งตัวนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวผู้เข้าแข่งขันอีกหนึ่งคนนะฮะ หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีเดี๋ยวเปิดไว้ให้ก่อนพร้อมไหม
อะยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าสี่สามสองเริ่ม
เริ่มใช่ไหม
เริ่มเลยเริ่มเลย
เอาไหนดีอะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
โอ้ยสงสัยจะไม่ได้ตัวเลยแหละเอาโอ้ยขึ้นมาขึ้นมาเอ้
เอ้ยได้หนึ่งตัวแล้วอ่ะเนี่ยแอบได้ซ้อมไว้ก่อนนะเนี่ย
ย นี่ซ้อมไว้ก่อนนะเนี่ยมันไม่อ้าปากให้อ่ะ
นั้น
โอ้ยทำไมมันไม่ลงอ่ะลงสิ
ห้า สี่ สาม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ยมันไม่งับอ่ะ
สอง หนึ่ง หมดเวลา
นี่ได้ตัวหนึ่งแล้ว
ทั้งหมดได้สองตัว
ติดไปเลยอ่ะ
ชนะแม่เนี่ย
กดดันว่ะ
เดี๋ยวดูนะได้กี่ตัวฮะได้สองตัว
นี่สองตัวเองอ่ะ
ตัวสีเขียว
เขียวกระแดะกระส้ม
กับกับส้ม เป็นไงฮะอันนี้ยากไหมฮะ
ไม่อยากอะมันกดดัน
กดดันนะฮะเพราะว่ามีเวลาแค่หนึ่งนาทีอันนี้คือผู้ท้าชิงคนต่อไปนะพร้อมไหมครับหนึ่งนาที
เอาเลยครับ
เริ่ม
เล่นยังไงวะเนี่ย
เอ้ยตกตก
เวน
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
รอดไหม
เอ้ยเล่นไงวะ
เฮ้ยได้แล้วอ่ะได้ไหมฮะเฮ้ยไม่ได้
เอ้ย
เหลืออีกสี่สิบวิฮะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมตกง่ายอ่ะคนอื่นตกยากมากเลยนะ
นี่ง่ายแล้วเหรอ
ใช่คนอื่นกว่าจะตกได้นานเฮ้ยถือว่าตกง่ายเนี่ยมือนิ่งนะเนี่ย ห้าสี่
เอ้ย
สาม
เล่นไงวะเนี่ย
สอง หนึ่งหมดเวลา
แงหนิงซื้อมาเล่นบ้างเลย
ได้ตัวเดียวหน่อยขอดูนะฮะได้สีอะไรฮะ
ในสีเหลือง
ขอโชว์หน่อยฮะ เอ้ยเป็นไงฮะมันมันยากหรือมันง่ายยังไงบ้างฮะ
เออมันเล่นยังไงดีวะ
เฮ้ยจะได้ตั้งตัวหนึ่งนะ
ใช่ใช่
โอเคเอาไปทอดกิน
ส่งไว้
ใช่ไหม
ผู้ท้าชิงคนต่อไปนะฮะ
อยากได้อันใหม่
เอาอยากได้อันใหม่
อ๋อ
อ๋อคิดว่าเป็นที่ไม้เหรอฮะ
อ๋อเบ็ดเป็นที่เบ็ด
สี่สามสองเริ่ม เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
มันไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยเหมือนจะได้ ยังไงฮะยังไงฮะ เฮ้ยเฮ้ย ได้ไงอ่ะ
เขาก็ดีใจอย่างนี้แหละหนิง
เอาแล้ว สี่สิบวิสุดท้ายฮะสี่สิบวิสุดท้ายฮะเฮ้ย เขามีทริคว่าเขาเปลี่ยนไม้เฮ้ยสามตัว ได้ไงอ่ะสี่เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
นี่เล่นครั้งแรกนะ สามสิบวิสุดท้ายแล้วนะฮะโอ้โหสุดยอด สุดยอด
อันทางไหนวะ
ยี่สิบวิสุดท้ายฮะยี่สิบวิสุดท้ายฮะ ยี่สิบวิสุดท้ายฮะเฮ้ยเฮ้ยเก้าแปดเจ็ด
ไม่พอใส่แล้ว
หก ห้าสี่โหโคตรเร็วอ่ะสามสอง
พอชนะแล้วไม่ต้องตกแล้ว
หนึ่ง โอ้โห
โอ
โหนับห้น่อยนับหน่อยกี่ตัวกี่ตัวฝั่งนี้ทั้งฝั่งเลยอ่ะ เฮ้ยนี่มืออาชีพนี่ว่ะ
คือพ่อเป็นประมงไง
เกี่ยวเหรอวะ
ไม่เกี่ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวเฮ้ย
สิบวิสุดท้ายไม่ได้ตกด้วยนะเนี่ยต่อให้แล้วนะ
สถิติสูงสุดในวันนี้ว่าไงฮะหนึ่งตัวว่าไงฮะ ขี้หมู ตัวบอส <laughs> เปิดตัวบอสของบ้านหลังนี้นะฮะ
แล้วแม่ตุ้มตุ้มตุ้ม
<laughs> นึกถึงเกมอะไรสักอย่างหนึ่งนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แหม
เอายังห้าสี่สามสองเริ่ม
อ่ะ แล้วตกไงวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ทำไงเนี่ย เฮ้ยอาย
ผ่านจะไปสิบวิแล้วนะฮะสิบวิแล้วนะฮะ
โอ้ยมันไม่ได้สักตัวนี้ได้แล้วหนึ่งตัวนี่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 โอ้ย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 
สิบวิแล้วสิบวิแล้วเฮ้ยตกง่ายเอาเลยต่อต่อตกต่ออันต่ออันต่อไปเดี๋ยวเวลาหมดฮะตกตกให้ได้เยอะที่สุดนะ
โอ้ย
เอาละฮะสิบ
โอ้ยอย่างนี้แหละ
เก้าไม่ได้ไม่ได้โกงโกงต่อฮะต่อ ห้าสี่สาม
โอ้ย
สองหนึ่งหมดเวลา
ตายแค่ตัวเดียวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวได้สีเหลืองนะฮะเป็นไงฮะมันยากไหม
ยากมากเลยเนี่ยโอ้ยตกไงก็ไม่ได้
มันยากมากเลยนะ โอเคครับและนี่คือคลิปในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
งับงับมันไม่งับป้าอ่าเจ็ดตัว พอได้เจ็ดตัวแล้วนะ
ตอนนี้ได้เยอะครับอีกอ่ะ
เอาเร็ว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 
นี่ มันแย่ไม่โกงปาก ตายเถอะ ไม่ได้อะ
เพลงหนึ่งมานะ
นี่ไม่ตกได้วะ
นี่คือผู้ชนะตกได้ถึง แปด ตัวใน หนึ่ง นาทีเลยนะทำไมถึงตกได้อะมีเทคนิคอะไรไหม คนอื่นเขาตกได้แค่ตัวเดียว สองตัว ฝีมือ โอเค จบไปแค่นี้แหละ
เรียนออนไลน์เลยไม่ได้เจอหน้าเธอ อยู่บ้านจนเพลอเพราะคิดฮอดจริงๆ พอได้เจอกันก็ต้องเว้นระยะ ไม่ได้ไกลกันเลยสักทีนะ Oh no.